สวดีค่ะผู้วนจารณุสดเช่นสดเช่นสดเช่นวัสดี้นะคะเห็นนอนักแทดนักาารนักกนแต่ที่เจ้าของรเป็นเจ้าของเปนรยแล้วนะคะก็วันนี้เราก็มาข่าวสารองราลาราคลินิกนะคะรานาคลินิกของเราเองเจินเ่นดงเจินสี่ทับหน่บอสโทรศัพท์ศูนย์สองกดากแปค่ะอจะถ่ายคลิปนางนึงเติมปากนางนึงใส่แว่นนางนึงัะท็สรุปยังคลินิก เรื่องธรรมดาเนาะก็จะบอกว่าเออวันนี้เราจะมาประกาศ3ท่านที่เราเลือกเออร่วมโครงการ Make Over นะคะรวมปั่นปั่นน้ำใจให้น้องสวยให้พี่สวยก็คือว่ามี3จริงๆแล้วมีหลายท่านมากที่เราอยากจะแบบว่าประมาณ100คนรวมไปแล้วก็ท่านเราเลือกเขาเหลือ3ท่านนะคะในคณะกรรมการไม่ใช่แค่4ท่านนีนะคะมีอีกนะคะก็คือเลือกกันอ๋อยิ่งถ้าใครแบบว่ารู้จักแล้วส่งรูปมาก็เปิดตัว่าไม่ได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ว่าคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเนาะก็ก็มตามมดตามให้ต่อไปก็อาจจะมีโครงการโครงการดีๆอย่างนี้อีกแต่ว่า มาได้บอกว่ามันมีโครงการอย่างนี้ที่โครงการว่าให้ให้สมัครมาไม่เกินรห้ากแล้ว3 0เนี่นะคะเราก็จะมาเลือกว่าให้สวยฟรีไม่ต้งสยไม่ต้งส่ยตังเราก็ได้เลือกมาแล้วนะคะอย่างนี้แล้วก่อนนี้ก่อนเออคิดว่าสื่อสารไปคนทุรู้เรื่องัะไม่ได้ไงปกติเราอาจจะิี้อ่าอ่านั่งๆเสียวเวเสียวเวอ่ะเร็วๆเลย เรื่องนะคะแล้วก็เลือก3ามท่านออกมานะคะก็หลายท่านเลยมีปัญหาเรื่องสิวนะคะมีปัญหาเรื่องจมูกมีปัญหาเรื่องกางมีปัญหาเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าทางคลินิกเราก็เลือกความเหมาะสมที่สุดนะคะแล้วก็เป็นธรรมที่สุดเป็นการที่สุดถ้ายิ่งหน้าขนาดนี้จูบประเด็นนี้ได้ไหมคะใส่ตอนช่วงนางชินบุญอ่ะขอโทษนะครับพลเมียนเชื่อไหมก็จะบอก เราเปยนหรือต้องทำอะไรเราไม่ได้ไม่ก็จะบอกว่ามี3ท่านแล้วก็จะมีท่านนึงเป็นตัวสำรองนะอย่างที่ว่าอะไรเพราะว่าเผื่อเผื่อหนึ่งใน3ที่ติดทั้งรอบเนี่ยแล้วประกาศ3ท่านก่อแล้วสา3ท่านนี้มาไม่ได้เราจะมีการประกาศตัวสำรองตัวสำรองมันวางดูดีเกินไปคิดว่าเป็นตัวแถ็ได้ไหมไม่ได้แถขต้องได้ทำเน่ยไม่ได้ให้ดูเนี่ยเนี่ยเรื่องเกี่ยวกบตัวแถ็เพราะมั็นเรื่องไม่ดีเพราะว่าถ้าถามคนประกาศมาปุ๊บตัวแถ็ หญิงนะคะเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงนะถ้าจำไม่ผิดเประชวดเดี๋ยวนี้คนเรามันมีสามสิบสองเพศกับแปดเพศแล้วชื่อามริค่ะอาริสวงพันนะคะน้องผู้หญิงตรงนี้นะคะอมริดีใจด้วยนะคะน้องอมริสได้น้ำอมริสไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะติดต่อไปนะคะ เลยทาเป็นขวัญใจนะคะของของของคุณของพี่ป้อนะคะน้องนิกกิโมโกะค่ะนัขท่นที่3ามนะคะน้องตนตนนะคะถน้องตนนะคะหรือต้นตนหรือเปล่าตันตันก ต้นต่างๆนี่แหละเออหน้าเนี่ยเบ้าหน้าเนี่ยชื่อนี้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะไปติดต่อกไปให้ให้โอกาสาศกี่วันคะก็ให้ออกากาศแล้วติดต่อเไาอินบ็อกซ์อยู่ายได้เลยแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเรื่องเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการการมาทำนู่นทำมาทำนี่แล้วก็มันจะใช้เวลาอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะประกาศทีวันนี้เราจะประกาศแค่นี้ก่อนเมคะจวประกาศต้นเดือนเดี๋ยวปลายเดือนมาดูผลลัพธ์กันารคนดีจากลูกที่เห็นที่เดือนจะออกมา วันนี้เซมิโอเวอร์ให้ในเดือนหน้าในเดือนนี้นะคะจุนี้แล้วนะคะก็คือพฤติการเนาะใช่พฤติการกค่ะพฤติการนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะก็เห็นเห็นครับว่ากิจกรรมดีๆที่ราเรนาคลินิกเนี่ยนะคะมีให้นะคะจุดเจริญกรุง74สทับหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะกับเบทร์โทรศัพท์สู ใจด้วยนะคะสำหรับ3ท่านนะคะแล้วก็อ้ตัวสัมลาเนี่ยไม่มาใส่ไม่มากส่ตัวสัมลาสัมลาฮเนี่ยบางพวกหลังตัวจริงไม่เขาไม่รล้อะเอาละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหลังจากนี้ไปก็จะเดี๋ยวโพสต์รูปให้ดูนะคะเป็นยีราฟยีรคนเลยแล้วก็เดี๋ยวติดต่อกลับมานะคะสวัสดีค่ะ